แต่เราเป็นเล็กๆเนาะ
เออ
ปากเขียนใหม่
ปากต้องลิขิต
นี่แม่เนตรนะคะ กำลังแต่งตัวให้แม่เนตร
แม่เนตรนะคะกำลังใส่ชุด โชว์แรกนะครับเพลงอะไรนะแม่
ลูกสาวแม่น่ารักมากเลยอ่ะ
สาวแม่นะคะ
โชว์เจ้าพ่อพญาแล
ลูกสาวแม่เนตรนะคะ เบิ่งแต่เพิ่นพี่น้องบ่คิดว่าฝันว่าจะได้มาคืนแฮนห่วมกับเพิ่นพี่น้อง
น่ารัก
ออกฉากเดียวกันได้พี่น้อง
ปากเธอต้องทำอย่างจริง
เออปากฮิโนกิเห็นบ่เพิ่นแนะนำได้พี่น้อง ครูบาอาจารย์เด้
ก่อนรับก่อนได้ทองได้เบิร์ดเป็นบ่
นางเอก ลำดวนนางตื่นเต้นแม่นบ่เอาทับเสียงแล้วน่ะ
ลำดวนทางนางนิ่งได้ยินสิ่งเกินฝัน
เออ
การพนันชีวิตทิศทางมันกุม
เทพ
มรสุมทางหน้าไกลตาบ่หูปองป้าคือจับได้
เทพสิเป็นลบสิ
โบกให้ล้อยัง
ไม่หยังอ่ะ โอ้ยกำลังฟังลำมวนๆแต่เดี๋ยวเอางูจัดกัน
เอามาคืนเพิ่น เอามาคืนเพิ่น
เอางูปลอมสั่งก่อน
งุ้ยอาจได้นั่น
ปีนี้แม่สังกัดคนจะเป็นแฟนเด้อพี่น้องเด้อเป็นแรงเชียร์แรงใจ
เมื่อคืนนี่แฟนเพลงมาจากปฐม
เออ
เอาแม่สั่นแม่มาอยู่นี่ตาเหิงพะนะว่า อุ้ยหนูเลยเออหนูเลยว่าไม่ปฐมพะนะหัวใจแฟนๆก็เลยว่าจบมาคนเนี้ย
ว่าแม่ปฐมติ อ่านป้ายได้เด้อติ มือก็ที่บ่ได้ตีบหลายได้อพี่น้อง3,000ติแม่
ได้ทิป3,000 กว่า
อุ้ยแมนครับ พี่น้องสารคามหลายพี่น้อง ไปขึ้นโชว์แล้วพี่น้องค่ะ
อะไรพระเอกแมนพี่น้อง
แต่
คู่กัน
ไอแมน
นี่พระเอกแมน
พอแมนอันนี้งูเหลี่ยม พระเอกแมนพี่น้อง
ไม่เห็นดอก
เออ
เออไปซ้ำนี่ก่อนพี่น้อง
เอา
แล้วจะมาไทย
เฮ้ยไอพี่น้องได้ฟังลองฟังล่ำสะก่อนมือจังนำมากกะคักโหลด
โอ้ยมืออื่นก็อยังตกเถอะ
พี่น้องบ้านพี่ลังเฮานะ
ไปตกแสกระตกแต่ว่าอย่ามาตกอยู่นี่
ว่ามืออื่นมาตกที่นี่
เออ
ไอ้พระทางเฮาเนี่ยนะมันแจกจากบ้านอยู่หุ่นทางมันใช้เฮาเด็กแท้กู
ปากกูปากกู
ปากกู
เออนั่นล่ะพี่ทาง
ปากกู
ศรีสะเกษคือเก่า
อยู่ใกล้ๆกันบ่ไกลกันสำหรับพี่น้องที่ติดอกติดใจในผลงานการแสดง
เออ
แต่อยากพยายามลูกยามหลานที่หมอลำขวัญใจแฟนๆกับพยายามได้บ่ไกลบ่ไกล
มวนอย่างแน่นอน
แมนล่ะครับผม
มวนอย่างแน่นอน
ถึงจะเป็นหมอลำน้องไม่แต่ว่าคุณภาพดีครับข้างอย่างแน่นอน
วันสั้นบอก
โชว์นี่อุ้ย
บ่มันจะเบิ่ง
เอาเว้ย
เป็นตาเบิ่งอยู่อลังการก็
ดี
เอออลังการคาว่าพี่อันนี้คือน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆคือการหลอกล่อพี่น้องเขา
บอก
อันนี้คือน้ำจิ้มลูกชิ้นกำลังทอดอยู่แต่ตอนนี้
คนละแนวคนละแนว
หาแต่แนวสแต็ก
นะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่
แต่เบิ่งเจ้าหุ่นเพิ่นเป็นหยังนี่แหมกินข้างหลาย
ณตอนนี้ช็อต
อยู่ภายในบ้านพี่น้องที่อยู่ เสียงนี่น่าเสียดังไกลอยู่นะครับหมอลำเขาเล่นแล้วนะครับเฝ้ามานะครับอาบน้ำเต้นโตกันเข้ามานะครับจังไรกันเล่นแท้แน่นอน
จ้า
อยู่น้ำกันจนสอดแจ้งโคโลนะครับ
ก็ต้องย่านนะครับภาษาฝนเนาะ
เหมาะภาษาแม่แรงหลายกูนี่
แม่แรงหลายหลายครับ
มาตก
สองรถบ้านคุณแม่แดงอยู่นี่
มื้อนี้บ่ตกมื้อนี้บ่ตก
แม่หลายอีหลี
เพราะว่าอีบิกกี้บ่มามื้อนี้
นี่บัดเนี่ย
เอาคืน
เตรียมขึ้นตลกค่ะ
หน้างาม
เป็นสาวลอยค่ะพี่น้อง
อันหมายความว่าอันนี้เป็นที่ของพระเจ้าติ
เมียลูกไข่ขายตะปูดตะปูดแล้ว
โอ้ยฉันก็บ่รู้จักนะสัว
มาใหม่มันบ่เนี่ย
ขอโทษขออภัย
ค่อยบอกกัน
จะสั่นขอตั้งขางได้บ่ค่ะ
ได้ค่ะ
ขายอีหยังนั่นน่ะ
เสียพา
เสียผ้า
ค่ะ
อุ้ยมีแต่ตัวงามๆใส่เบิ่งกระดาษตัวนี้บุ้ยงามอีหลีมันไม่สมมือเลยจี
แกเขาจีเดียดเฮาจึ๊ดอะไรตาไหน
โอ้ยมันตื่นคนกับถือว่าหลายได้เนาะเอาตั้งขางตัดของมาเด้อผู้ใดสิมาก็มาเด้อ
อีโจจัดแจงเขาจะซื้อเขาบ่เนี่ยเสียแพ้ค่ะ
ฮะ
แม่
รถตามรถตาม
ขอหิวข้าวนะขอหิวข้าว
หิวข้าวกะอดเอาซะก่อน
แม่
หัวจะมาหอดพันได้เงินจักบาทอยู่
จะขึ้นหนักแท้
บ่หนักแม่มึงจังเลยเอาแม่ไปดีๆมันขึ้นไปยังมันขึ้นไป
เอา
แท้เฮ้ยละ
จ้า
เอาแม่ไป
โอ้ยกับบางอีอยู่กับอีนางแน่นอนจะมันเกินกันคักซะ
นอนคิดถึงเธอแต่เราไม่มีโอกาสจึงหยิบกระดาษ
แม่
มาเขียนจด
จอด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 นี่มันตายแล้วปะเนี่ย
ลูกเป็นยังไง
เอาก็บอกจอดนะ
ไปเบิ้งเอาเมียเจ้า
เมียจะมานั่งอย่างอยู่นี่
นางแม่มึงเกี่ยรถติ่งหนีกูตายแล้วหอดใจแล้วล่ะ
มาตลาดแล้วแม่
หอดตลาดละที่
จ้า
มาดำกูแห้งเถอะโอ้ย
โอ้ยมีแม่กับแม่ตาบอด
ตายละล่ะ
ตัวหนูก็เป็นรอย
อ้าว
จากผู้ใดดอกสิว่าเลี้ยงซอยนั่นนะ
ไปละลอยหอดไปละหอดไป
ตลาดเจ้าพี่มองขายของอยู่ทางนี้
ทำไหน
มาพี่
ทำบุญทำทานคนพิการตาบอดนะจ้า
จ้าบ่เห็นหุ่นจ้า
โอ้ย
นอนคิดถึงเธอ
เออมาพี่
แต่เราไม่มี
มาฮึบฮึบ
โอ้ย
มันคือหมาว่ายน้ำใช่ไหม
มันนี่กูสิจับซอย
ใช่ล่ะ
เออ เขา
ใช่ล่ะนี่ว่ะ
ใช่ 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 ใช่ทั้งหัวเลยแม่ปอบมึงเอ้ย
ใส่ทางไหน ลูกกระจับใส่ให้กูได้ไหม ไม่ใช่ว่ากูตาบอด
โอ้ย ผู้ว่าพิการกับบ่ซอยเนาะ
เออ อุ้ย ข่าวแล้ว
เออ เขาเครื่องเดียว
เออ เอา
เอาเครื่องเดียว เอาคืน
โดนมาดิ เนี่ย เออ
เออ วัด มันคือไม่ใช่ท้องเปลี่ยนแท้
เอา เห็นใส่สินจอนๆ สิอยากฟังลำลองลำยาวแล้ว
เอายาวล่ะ
เอายาวยาว
ไปเอามาฟัง
มันเป็นตำรวจ โอ้ย มีหลักฐานที่ มันจบหาเปลี่ยนมาเลย ไปหามาใส่เปลี่ยนอ่ะ โอ้ย อันนี้ก็เพราะ เอา อันนี้แก
เอา นี่จับมาแล้วมาก่อนมาได้แต่ไม่หันไปทำจอแล้วมาก็เอาให้เป็นสักน้องหันโลกมาช่วยอย่างที่แต่นี่ทั้งที่แต่มาที่ตาว่าสีสมเลือกบางทีแต่เอาไปตาโลกมาโลก
ขอนแก่น ฮอดเลิกดียามแลง ครั้งแรกคงสิเริ่มต้น นิทานนี้เป็นจังใด พี่น้องเอ๋ย หมอลำขวัญใจเป็นคนในคืนนี้ เสนอพี่น้องนิทานในท้องเรื่อง เรือสองสี บารมีพ่อแม่ บัดนี้หันเข้ามาในเรื่องกล่าวถึงเมืองเรืออำนาจ เจ้าพญา